ฟังออกไหมหลง
ไม่ออกพี่
เฮ้ย เฮ้ย ถอย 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 อย่านะ อย่านะ อย่าให้ต้องใช้กำลังนะ อย่านะ เรามากันดีๆ เฮ้ย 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 ถอยดิ เฮ้ย เฮ้ย
ทางตันเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันกลัวมีดพี่ มันกลัวมีด
มีดอาจารย์นะเนี่ย เรามาดีๆ กันนะ
มีดอาจารย์
เราไม่คิดจะมาทำร้าย มาคุยกัน ฟังภาษาไทยออกไหม ภาษากะเหรี่ยงฟังออกไหม
ไม่พูดอะไร
เขาโยนแล้วนะทุกคน ในเมื่อเขาโยนเราก็ เรามาคุยดีๆ มาคุยกันดีๆ คนเราจะไม่เปิดไฟนะ ส่องหน้าเขา เขาอาจจะเคืองหรือว่าโมโหนะ เองอะเดินทางที่ผิดแล้วรู้เปล่า เองต้องตาม ต้องทำให้ เดินทางผิด ลองเหรอ อยากลองของใช่ไหม ให้เขาตามหา เขาตามหาอะไรดิ
เขาหาอะไรของเขา
ไม่รู้ เขาต้องมีของดีหรือว่ามีบุญหรือเปล่า เฮ้ย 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 มันดึงอะไรขึ้นมาในตัววะ ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคน รวมทั้ง PSC ด้วยครับผม เข้ามาก็อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีทุกคน วันนี้เรามาล่าท้าผี ไม่ใช่ท้าผีนะ เรามาล่าแบบว่าหมอผีพม่าทุกคน เขาบอกตอนเนี้ย ผมมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 6 โมงเช้ามาถึงเนี้ยประมาณ 4 โมงเย็นนะทุกคน แล้วก็มาตรงบ้านป้าคนหนึ่ง ซึ่งเขาอยู่ชายแดนนะ ก็โทรหาผมให้มาปราบไอ้หมอผีพม่าทุกคน ตอนนี้ฤทธิ์เขาร้ายแรงแล้ว เขาเล่นมนต์ดำเนี่ยทำให้ลูกสาวคนเนี้ยบ้า แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวคนเนี้ย ซึ่งตอนนี้หมอฝั่งกะเหรี่ยงอาจารย์ของผมนะทุกคน รักษาอยู่ แต่ตอนนี้แบบว่ามันโดนของแรงมาก แต่ว่าอาจารย์ผมเนี่ย อาจารย์คนที่สามนะทุกคน เขาบอกว่าให้รีบไปปราบหมอผีพม่าให้ได้ก่อน แล้วก็เขาจะได้ แล้วก็จะมีหม้ออะไรไม่รู้ที่ว่าเขาผูกอะไร เขาบอกว่าผูกมาเป็นแบบเหมือนหุ่นนะ ต้องไปแก้ให้ได้ เขาบอกว่าจะมีเข็มอยู่อันหนึ่งนะ เราต้องดึงออกให้ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ แต่ถ้าผมเจอเราจะไปคุยกับเขาดีๆ ก่อนนะ เราไม่คิดจะมาทำร้าย แค่เราต้องเปิดอกคุยกันก่อน แม้ว่าจะเป็นหมอผีพม่าคุยภาษาเราไม่รู้เรื่อง เราก็คุยภาษาเขาไม่รู้เรื่อง เราจะใช้นิ้วใช้มือคุยกัน เพื่อที่ว่าถ้าเขาเดินทางผิดทางที่เลว เขาก็จะเลวตลอดชีวิต แล้วก็เวรกรรมก็จะตามทันนะ แต่ถ้าเขาเดินทางที่ถูก จะมีลูกศิษย์ลูกหามาหาเขาเยอะ เราต้องไปคุยกับเขา ไม่รู้ว่าเขาจะฟังออกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เอาเนี่ยเดี๋ยวเรารอลุ้นกันละ เราจะไป ตอนนี้เราก็อยู่ยอดชายแดนพม่าและก็ไทยติด เขตของกะเหรี่ยง รัฐกะเหรี่ยงเลยทุกคน ตอนเนี้ยป้าคนที่โทรมาลูกสาวเขาก็ตอนนี้อาการก็ยังกับเขานอนยังกับบางครั้งนี่แบบเจอพ่อแม่นี่ยังกับเจอผีนะทุกคน เอาง่ายๆเลย แต่เหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อน แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าไอ้พวกไสยศาสตร์นี่เขาไปเรียนรู้มาจากไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะทุกวันนี้เขาต้องถ่ายทอดวิชา คนที่ดีก็ถ่ายทอดวิชาทางดี คนที่เลวเขาก็ถ่ายทอดทางวิชาที่เลว คนที่ตั้งสติไม่ได้หรือว่าคิดจะเล่นมนต์ดำหรือว่าทำให้ผู้อื่นถูกทำร้ายหรือว่าถูกอะไรเนี่ย เขาก็ไปทางแบบว่าทางที่เลวนะ แต่สำหรับพวกผมอาจารย์ดุงล่าท้าผีคือว่าเราไปสิ่งที่ถูกต้อง เดินทางถูกแล้วทุกคน เรามารักษาชาวบ้าน แม้ว่าคนที่โดนมนต์ดำโดนอะไรเนี่ย ทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่ามีกำลังใจแบบว่ารักษาขึ้น ทำให้ผมมีความสุขมากนะ ดีที่ผมไม่เดินทางที่เลวนะ ผมเดินทางที่ถูก เหนือฟ้ายังมีฟ้าทุกคน ต่อให้หมอผีเก่งขนาดไหน มันก็สู้ความดีไม่ได้ทุกคน เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกป้องเราทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนางไม้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าตาแผ่นดินของเราตรงนี้ก็ปกป้องของเราด้วยนะทุกคน แล้วก็ในคืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวทุกคน เพราะว่าขาดไม่ได้เลยคือเชนคนหลังข่าวทุกคนนี่ครับผม เราต้องมาปรับกัน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาตามหาหมอผีอยู่ฝั่งพม่านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเจอหรือไม่เจอก็ต้องคอยดูอีกทีหนึ่งนะอาจารย์ดู
ใช่
เพราะที่มาเนี่ยมีป้าคนหนึ่งเล่าให้อาจารย์ดูฟังเหมือนที่อาจารย์ดูเล่านะครับ พี่ FC ทุกคน ในวันนี้ถ้าเราเจอเนี่ยเราจะคุยดีๆนะครับ ไม่ว่าเราจะสื่อสารได้ไม่ได้ เราก็ต้องพยายามคุยกับเขาดีๆ เพื่อให้เขาไปในทางที่ดีนะครับ ไม่อยากให้ไปในทางที่เลวนะครับ ถ้าไปในทางที่เลวปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็จะเดือดร้อนชาวบ้านเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้นะครับหญิงสาวคนนี้ก็ที่อาจารย์ดูบอกนะครับ ผมเห็นแล้วก็โอ้โหน่าสงสารนะครับพี่ FC ทุกคน
ขอบตาดำ โอ้โห
ดำมากเลยครับ
เหมือนผีปอบเข้าเลย
เหมือนผีเข้าเลยนะครับ เพราะไอ้หมอผีคนเนี้ยเขาบอกว่ามีวิชาอาคมเก่งกล้ามากนะครับพี่ FC ทุกคน ก็ยังไงก็ฝากติดตามพี่ FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะไปพิสูจน์ความจริงกันเลยนะครับพี่ FC ทุกคน
โอเคครับทุกคน และอีกท่านหนึ่งคือขาดไม่ได้ เพราะว่ามิสเตอร์แฟรงค์ไปเก็บมาจากป่าอาถรรพ์หรือว่าป่าศักดิ์สิทธิ์ พูดได้คำเดียวว่าเรียนรู้วิชาจากผมเยอะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีวิชาเอาตัวรอด วิชาบางตาเนี่ยผมได้สอนไว้ แต่ว่าเขาท่องถูกมั่งไม่ถูกมั่ง เอานิดเดียว นี่เลย ขาดไม่ได้
ก็สวัสดีครับผม
ครับผม ชื่อน้องโล่งครับผม
ครับ ชื่อน้องหลงนะ
คืนนี้เจอ
คืนนี้ก็จะมาหาหมอผีกับพี่ดูนะ ที่ไอ้นั่นน่ะเขาบอกกันนะ
ใช่ ไม่ต้องกลัว มากับอาจารย์ดู
ไม่กลัว ไม่กลัว
โอเค เอาเลยครับทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ ผมไม่อยากจะคุยเยอะ คุยเยอะแล้วมันเจ็บคอนะ ผมชอบบู๊ดีกว่า เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไป
ไปครับ
เอาเลยครับทุกคน เราต้องตามหาก่อนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทาง เขาบอกว่ามันเป็นทางสี่แพร่งนะทุกคน ไม่รู้ว่าสี่แพร่ง แต่ว่าตอนนี้เรามาได้สักพักหนึ่งแล้ว
นี่เส้นหนึ่ง
อันนี้
เส้นหนึ่งอาจารย์ดู
อ๋อ มันเป็นทาง
สามแพร่ง
แยกอยู่นี่
สามแยก สามแยก
สามแยก ไม่ใช่สี่แยก
แยกนู่น ส่งดู แยก แล้วก็เนี่ย แล้วก็มีแยกดู
เฮ้ย แยกเยอะเว้ย
เฮ้ยเลือดไหลไปทางไหนเนี่ย
เราจะไปถูกไหมเนี่ย แต่เขาบอกว่าสองแยกเดี๋ยวสองแยก
เดินขึ้นไปปะ
บาเขาบอกว่าอีกสองทาง
อ๋อใช่สี่แยกพี่เนี่ย
สี่แยกอ๋อเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่นี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเขาบอกทางซ้ายมือ
สี่แยก
ระวังตัวด้วยนะ เขาไม่รู้อาจารย์คนนี้อาจจะ ของ ถ้าเป็นกระทุกกระถาเราจะไม่กลัวว่าเขาจะมีพวกอาวุธหรือว่าพวกปืนหรือเปล่า
ใช่
ฝั่งพม่านี่ ส่วนมากที่นี่มันเป็นทางของข้องทางกันลัดเลียนนะคันเดินผ่านนะ เสียงเหมือนพระสวดมนต์นะ
ใช่
ใช่ไหมปิดไฟฟังดิ
เสียงฟัง
ใช่ไหม เหมือนเสียงดนตรีสมัยก่อน
ใช่หรือว่าไอ้หมอผีมันอยู่แถวนี้บอกว่ามันเล่นวิชาคมเหรอวะ
ไม่รู้ว่าเรามาดีๆเรามาคุยกับเขาดีๆ มันมีแอ่งอะไรวะ
มีแอ่งอะไรวะ จะดูมีน้ำอะไรนะ
ตกเป็นแอ่งเลย เขาพูดอยู่วะ ไม่เรียกไม่เลยชี้ดิ ไม่เลยชี้
นี่ไงทางที่เขาเดินสัญจรกันนะ ชาวบ้าน เดินระวังด้วยนะแต่นี่ก็อยู่ฝั่งพม่าด้วย
รู้สึกว่าขนลุกลุกหรอ แล้วก็เริ่ม
ลมก็เย็นมากเลยเนี่ยวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย ไปไป มาลงมาไม่ต้องกลัว
ต้นไม้มันดิ้นเองนะ
ดิ้นดูเลยนะ ไม่มีลมสักนิดเลยครับต้นไม้ดิ้นได้ไงเนี่ย
เรามาคุยอาจารย์ครับ เขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะทุกคน เราก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ถ้าเราดึงมีดอย่างนี้ ไหนวะ
ป้าเขาเดินขึ้นมาแถวๆนี้แหละ ให้เขา
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ จงเปิดป่า หรือว่าจงเปิดที่ที่คนร้ายมาอยู่ หรือว่าไอ้หมอผีที่มาอยู่ จงเปิดป่าให้พวกผมได้เห็นด้วย เพราะผมไม่ได้คิดจะมาทำร้าย แค่เรามา
เสียงอะไรครับวะ
เรามาคุยกับเขาดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเราทั้งสามคนด้วย ในค่ำคืนนี้ เราไม่ได้คิดมาลบหลู่ในสิ่งใดๆ นะ แค่เรามาคุยกับเขานะ
เสียงอะไรทางฝั่งนู้นน่ะ ได้ยินไหม
หัวมันชี้ฝั่งไหน
ลงล่าง ขึ้นบน
ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวระวังกันด้วยนะพี่
ลมเริ่มพัดมาได้ไงทุกคน
ใช่ลมพัดแรงมาก
ลมแรงเลย ไม่ต้องกลัว มากับอาจารย์ลุงอย่าไปกลัว สิ่งที่มองไม่เห็น เราคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราคิดแค่ว่าเรามาหามาช่วยเหลือคุณก็แล้วกัน ใครวะ ใช่ไหม
ใครวะ
เจอไหมลุง
อาจารย์ดูใครนะ
ใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย มันมาผูกหัวเว้ย มันถอดเสื้อ
ใช่หมอผีนะปะ ไปใกล้ๆ
ไปดู
ฝั่งนี้พี่ชิน
เจอไหม นู่น
เจอพี่เจอ
เจอ เจอ เชิญ อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ ยังไม่รู้ว่ามันคือใคร เผื่อมีระเบิดระเบิด นู่น คานมามองอะ เฮ้ย สวัสดีครับ ผมคน เขาคุยภาษาอะไรวะ
พม่านะพี่
ผมเป็นคนไทยครับ
พม่าวะ
ดูทุกคน น่าจะเป็นหมอผีคนนี้อาจารย์ดูใช่ไหม
ไม่รู้ ต้องไปดูให้แน่ใจดิพี่
ระวัง
เรามาดี เราดูเนาะ เรามาดี คนนี้ใช่ไหม
ใช่
คนนี้ นี่ก่อน ต้องคุยกับเขาดี
เขายังหนุ่มอยู่นะพี่
ยังหนุ่มอยู่ เนี่ยที่อาจารย์บอก เขาน่าจะกินพวกรากสมุนไพรอะไรสักอย่าง
ใช่
ไอ้ฟ้าส่งหน้าเขา เขาอาจจะโมโห
<laughs>
มีอะไร เรามาดี เรามาคุยกันดีๆ มาคุยกันดีๆ ฟังออกไหมหลง
ไม่ออกพี่
เฮ้ย เฮ้ย ถอย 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 อย่านะ อย่านะ อย่าให้ต้องใช้กำลังนะ อย่านะ เรามากันดีๆ เฮ้ย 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 ถอยดิ เฮ้ย เฮ้ย
ทางตันเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันกลัวมีดพี่ มันกลัวมีด
มีดอาจารย์นะเนี่ย เรามาดีๆ กันนะ
มีดอาจารย์
เราไม่คิดจะมาทำร้าย มาคุยกัน ฟังภาษาไทยออกไหม ภาษากะเหรี่ยงฟังออกไหม
ไม่พูดอะไร
เขาโยนแล้วนะทุกคน ในเมื่อเขาโยนเราก็ เรามาคุยดีๆ มาคุยกันดีๆ คนเราจะไม่เปิดไฟนะ ส่องหน้าเขา เขาจะเคืองหรือว่าโมโหนะ เองอะเดินทางที่ผิดแล้วรู้เปล่า เองต้องทำให้ เดินทางผิด ลองเหรอ อยากลองของใช่ไหม ให้เขาตามหา เขาตามหาอะไรดิ
เขาหาอะไรของเขา
ไม่รู้ เขาต้องมีของดีหรือว่ามีบุญหรือเปล่า เฮ้ย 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 มันดึงอะไรขึ้นมาในตัววะ เฮ้ย ถอยไว้ ถอยไว้ อยู่นี่ อยู่นี่ ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟให้หมดดิ กำมะชีนะ ทุกคน มีกำมะชีมาฝากไว้ก่อนนะ เรายังไม่รู้เลย บางอันไม่รู้ว่าใครจะไปทางไหน
ดูมันเดินไปไหนแล้ว ดูมันเดินไปไหน
เขาเดินไปในทางสี่แพร่งใช่ปะ ไปดูทางไหนวะ มันจะ
เดินนำเข้าไป เมื่อกี้มันเหมือนมันดึงอะไรไปสักอย่าง
ดึงอะไรดูเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมาวางใบไม้คว่ำอีกเนาะ เฮ้ย
มันเหมือนมันหาทางหนีอยู่นะ ใช่ไหม
มาปิดตาของเราหรือเปล่า
หรือมันจะให้เราอยู่ในวนเวียนอยู่นี่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อุ้ย มันอยู่กับต้น อุ้ย หายากนะเนี่ย ดูดิ ที่มาพันต้นไม้เนี่ย เขาบอกว่ากี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชั้น
ว่าเถาวัลย์เนี่ย เถาวัลย์
เถาวัลย์ที่พันไม้หกชั้นนี่หายากนะเนี่ยทุกคน
มันศักดิ์สิทธิ์นะพี่
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ดูละ ดู ดู มีกี่เส้นเนี่ย จะดูนับให้พี่ซื้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เส้นว่ะ ดูดิ
แล้วขึ้นไปเป็นข้างบนเส้นเดียวกันด้วย
เส้นเดียวกัน เส้นเดียว เป็นเจ็ดขั้นว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เองรู้ ไม่เป็นไร เราไม่สนใจ ไม่สนใจ เอ็งถอยดิ เดี๋ยวเขามีอะไรตามหลังมาเร็ว ดูดิ ผมพูดลมพันเนี่ย
มันหายไปไหนอะอาจารย์
เฮ้ย เสียง เสียง
นู่น นู่น นู่น
นู่น นู่น
เรามาดีๆ เรามาคุยกัน เฮ้ย ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย มันหลอกล่อเรามา
เฮ้ย
ต้องใช้คาถาอะไรเนี่ย เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจารย์
ไป
ทำอะไรเนี่ย ดู
จริง
เดินเข้าไป มันใช้คาถา อย่าเข้าไปเด็ดขาด อย่าเข้าไป ถอย มันใช้คาถามนต์ดำอะไรสักอย่าง ความรู้สึก
มันหลอกล่อให้เราเข้าไปหา
อย่าเข้า เราจะไม่เดินขึ้น ถอย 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 อย่าไปเดิน ถอย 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 เราต้องเดินทางที่เรามาเมื่อกี้
มันจะหลอกล่อให้เราหลงป่าดิ ทำนั่นนี่ไว้ยัง
เชิญจับเลยนะ หัวลูกศรชี้กลับมานี่ แล้วอาจารย์อยู่นี่
มันวนเวียนอยู่กับที่มันนั่น
เข้ามาทีไรลมแรงตลอดเลยว่ะ
ใช่
มันแปลกๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่นู่นจ้ะ มีอะไรมาคุยกัน
มันชี้หน้า
ชี้หน้าอย่างเดียวเลย
ให้มันชี้ มีอะไรคุยกัน เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาดีๆ ดีกว่า เราจะไปคุยกับเขาดีๆ รออยู่นี่นะ
มันดังแล้ว อาจารย์ดู มันดังแล้ว
เราจะคุยกับเขาดีๆ ผมมาดีครับ นี่ ผู้หญิงที่นั้นจะมาขอให้อาจารย์แก้ให้เขา ผู้หญิง ผู้หญิงสวย ผู้หญิง อย่ามาใกล้ บอกแล้วอย่ามาใกล้ มันตื่นตัว มันเริ่มลุกขึ้นแล้ว บอกอย่ามาใกล้ ผู้หญิง เรามาคุยกันดีๆ ผู้หญิง ผู้หญิง เขาฟังไม่ออก ต้องทำไงดีวะ ผู้หญิงนี้
บ่มึก
บ่มึก บ่มึก ผู้ แม่
ว่าอะไรวะ
ทุกคน เขาพูดอะไรก็ฟังไม่ออก ต่างคนต่างฟังไม่ออก เหมือนกับคนต่างคนต่าง
หน่อแกว้พี่ หน่อแกว้ บอกมันหน่อแกว้
หน่อแกว้เนี่ย สัญญาหน่อแกว้อะ
ว่า
อ๋อ มันรู้เห็นไหม มันรู้ มันรู้เป็นผู้หญิงพี่ มันรู้
หน่อแกว้ หน่อแกว้ ว่าเดี๋ยวว่า เลือดนะตะมุงนะตะมุง มืออันดับลึกเถอะ
เขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขา
ฮะ
เขาบอกไม่เกี่ยวเขา
ไม่เกี่ยวไม่ได้ คนนี้แหละ อาจารย์ ไอ้คนนี้แหละ อาจารย์คนที่สามบอกมาเสร็จแล้วดู คนนี้แหละ เขาบอกเนี่ย
เอ๊ะ แล้วนั่นเลยมาหน่อแกว้เนี่ยมีก็
นั่นน่ะ มันรู้นะ ใช่
มันของ
เรามาคุยกันดีๆ มาช่วย เรามาช่วย เราไม่ได้เอาอะไรมา คนผมก็เริ่มจะหมดความอดทนกับเขานะ ไปเสียงข้างหลังมา เฮ้ย ส่งดูดิ
ลมก็แรงด้วยช่วงนี้
แต่กลัวแบบเขาจะไม่ปล่อยไง
ต้องปล่อย ต้องปล่อย มีอะไรคุยกันดีๆ
ว่าจะมาได้
เราก็เป็นอาจารย์ ต่างคนต่างเป็นอาจารย์ เองเดินทางให้ถูก ถ้าเดินทางถูกมันก็จะดี เดินทางผิดมันก็จะเลว ใช้คาถาอะไรไม่รู้นะทุกคน ให้ก็ใช้ไป เราเดินทางที่ถูกนะ แค่มาเตือนไม่ได้มาทำร้าย ไม่รู้ว่าเองจะฟังออกหรือเปล่า เรามาคุยกันดีๆ ทุกคน เขาน่าจะรู้แล้วนะ เดี๋ยวผมฝังมีดลงไปเนี่ย เขาน่าจะรู้เราไม่คิดจะมาทำร้ายเขาโดยตรงนะ เรามาดีๆ ไม่คิดจะมาทำร้าย มีอะไรคุยกัน ดู
มันใช้ท่าอะไรเนี่ย
ตบปากตัวเองดิ ดูดิ ทุกคน เขาน่าจะทำอะไรผิดแล้ว เขาน่าจะสำนึกถูกเลยนะ ดู ผมไม่รู้ว่าสำนึกได้หรือเปล่า ดู
มันก็กำลังทำให้ตัวเองตื่นอยู่อะพี่
เรามาดีนะ ตอนนี้เราจะไม่ใช้ เรามาดี เราไม่คิดจะมาทำร้ายเอง เข้าใจไหม รู้ไหม
เฮ้ย
เขาอาจจะไม่พอใจนะทุกคน อย่าลองของเหรอ เรามาดีนะ มันถืออะไรวะ
เออก้อนหินก้อนหิน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มาดีด้วยไอ้หมอผี เอาละดิ
ไปไปไปเดี๋ยว
เร็ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ส่งมาเร็ว สั่งเรามาคุยกับเขาดีๆ ไปไหนฮะ
ไปไหนแล้ว
ฮะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เรามาคุยกันดีๆ ในเมื่อคุยกันดีๆไม่ได้ก็ มาดีกว่า
ไปไหนวะ ไปไหน
ในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม ฟังภาษาเราไม่ออกแล้วก็ฟังภาษาเขาไม่ออก
ดูดีๆเลยดูรอบๆไปไหนวะ
ลำล่าแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นะ
ระวังเพื่อเขาแอบเฟียง
ไม่กลัวได้กลัวเขาจะมีปืนหรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า โอ้ยทั่วเลย แล้วก็พระจันทร์คืนนี้ก็เต็มใจให้ไอ้หมอผีเหลือเกินนะ
เต็มดวงเลยนะ มันหลบไปไหนไม่รู้ มันจะหลบไปแล้ว
เอาอย่างนี้
เดินทางกลับก่อนดีกว่า
ใช้วิชาเปิดป่ากัน
หาทางกลับได้ไม่รู้เนี่ย
หาทางได้ แล้วมันเสียงเหมือนกับคน สวดมนต์หรือเปล่า
คนตีระนาดเหมือนสมัยก่อนเลยเนี่ย
เสียงเหมือนอะไรอื้ออัง ทุกคน ผมว่าไอ้หมอผีคนนี้อาจจะปล่อยผู้หญิงคนนั้นยากนะ
ใช่
ตอนนี้ผมต้องการไอ้หม้อไหของเขาอยู่หม้อเดียวที่มันมีการรูปปั้นหรือว่ามันเป็น
มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละตรงเนี้ยตอนเนี้ย
หุ่น เนี่ยเราตามหาไม่เจอหรือว่ามันอยู่ในปวกนั้นหรือเปล่าเราจะไม่คุ้นอ่ะ
ใช่
แล้วเราแบบของขึ้น แต่วันหนึ่งถ้าแบบมันไม่นั้น
เดี๋ยวคืนนี้
จริงๆ
เรามาทำเขาอย่างนี้นะเขาน่าจะรู้ตัวแล้วก็เขาน่าจะ เริ่มจะสาวลงนิดๆหน่อยๆเริ่มจะกลัวพวกเราแล้วนะเขาน่าเหนือฟ้าต้องมีฟ้าทุกคนในเมื่อเจอสิ่งอย่างนี้แล้วเขาน่าจะ เริ่มจะกลัวเราแล้วนะเราต้องมากวนบ่อยๆแล้วก็ต้องมาตามล่าบ่อยๆถึงกับ วันใดวันหนึ่งถ้าเราจับได้เราจะไม่คิดปัดคอแล้วนะทุกคน ช่วงที่แล้วผมเคยค่ายหมอผีมาแล้ว
ใช่
แล้วแบบว่าเวรกรรมมันตามสนองทุกวันนี้คือว่า เจอกับนอนไม่หลับผ้าปิดตาตลอดทุกคนผมนอนแล้ว
ต้อง ใช่ ต้องเจออะไรร้ายๆมา
เห็นไอ้ปัดคอเขานะทุกวันนี้ผมไปทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เขาบอกว่าฆ่าคนคนหนึ่งแบบว่า อย่างกับปิดตา พูดได้คำเดียว7 ปีอะถึงกับมันจะหายจากสมองนะ เอานี้หาทางออกก่อน
หาทางออกก่อน
นี่ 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 อุ้ยใช่ไหม
อะไร
แต่มันมีคนเดินอะ
ใช่คนปะ
ยังกับมีลุงขาวๆอะมันเรียกเราให้กลับไปวะ ใช่ ลุงผมขาว
ทางกลับอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราต้องลองเดินลงไปต้อง
ทางนี้ป่ะทางไหนเนี่ย
ไม่เราต้องลองเสี่ยงลงเดินไปก่อนดิ
ที่เรามาเมื่อกี้ก็ตรงนี้เลยดูจำได้อยู่ไม้ต้นเนี้ย
อืม
ไม้ต้นนี้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ ตั้งสติดิแค่เขา
ไหนทางขึ้นตรงไหน ใช่ไหม เออนี่จำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่พี่ เนี่ยไม้ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ได้ยินเสียงรถไหม
ทานกะเหรี่ยง เกิดสงครามหรือมั้งเนี่ย
ใช่
ทุกคน
เรารีบถอยก่อนดีกว่าอาจารย์ดู ถ้าเกิดสงครามนี้
ตอนนี้น่าจะเกิดสงครามหรือเปล่าเพราะทหารกะเหรี่ยงกำลังขี่วิบากไปหรือเปล่า
เราต้องกลับไปดูไอ้นั่นกันนะหมู่บ้านเรากันนะ บ้านบาง
หมู่บ้านอยู่อีกไกล
กับที่ถือ
เดี๋ยวรีบปิดกล้อง ก็สวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามให้ อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีแล้วก็เชนคนหลังข่าวแล้วก็น้องหลงด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ในค่ำคืนนี้เรามาตามหาหมอผีนั้นเจอแล้วแต่ว่า คุยภาษากันไม่รู้เรื่องนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาฝั่งกะเหรี่ยงทุกคนเสียงรถวิบากวิ่งอย่างนี้น่าจะเป็นท่านกะเหรี่ยงน่าจะเกิดกันยิงอีกแล้วนะน่าจะเกิดแล้วล่ะผมรู้สึกนะ
เสียงรถ
และก่อนที่ผมจะมานี่จะมีท่านกะเหรี่ยงบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเสียงรถอย่างนู้นอย่างนี้เสียงกระสุนอย่างนู้นอย่างนี้ก็รีบให้กลับมาด่วนหรือว่าถ้าเสียงรถวิ่งผ่านเนี้ยคือว่าเกิดสงครามอีกทีหนึ่งในชายแดนฝั่งนู้นนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ไอ้หมอผีนี่ผมเก็บไว้ที่หลังก่อนต้องรีบกลับไปดูหมู่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยกันหรือเปล่านะทุกคนผมก็เป็นห่วงนะ อันดับแรกคือเป็นห่วงชีวิตชาวบ้านแล้วก็ชีวิตของเราทั้งสามท่านมาไกลเหมือนกันและคืนนี้เราต้องกลับไปนอนนู้นไม่รู้ว่าจะกล้านอนหรือเปล่าถ้าไม่กล้านอนก็
ต้องเดินทางกลับ
ผมก็ต้องเดินทางกลับคืนนี้ต้องตีกลับไปเลยนะเพราะว่าเกิดสงครามเนี้ย ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางครั้งเนี่ยชาวบ้านตรงเนี้ยเคยหนีตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองมาเสร็จเลยนะแค่ลูกเนี่ยเปเนี่ยอุ้มแทบไม่ทันนะทุกคนเอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้เราก็ต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแต่หมอผีคนนี้ ไม่ต้องกลัวเราทำสิ่งดี เราต้องได้ดีแน่ เราต้องปราบเขาให้ได้ แต่ตอนนี้เรามาแค่เตือนสติเขาก่อนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะพิจารณาดู เขาจะรู้ตัวหรือว่าอะไรหรือเปล่า เราพิจารณาดูให้เขากลายเป็นคนดีก่อนนะ ถ้าเขาเดินทางผิดก็จะผิดตลอดชีวิต ถ้าเดินทางที่ถูกก็จะถูกตลอดชีวิต แต่อาจารย์ของผมบอกว่า คนนี้คือไปเรียนวิชาเดียวกันกับเขาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ในป่าอาถรรพ์ แล้วก็เป็นถ้ำแห่งที่แบบว่าเครื่องบินบินผ่านแล้วก็ตกเลยนะทุกคน สมัยตอนผมเด็กๆ ผมไม่รู้ เครื่องบินของประเทศไทยนี่แหละทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันจะจำได้กันหรือเปล่า บินผ่านแล้วก็ตก บินผ่านแล้วก็ตกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะเล่าที่ประวัตินั้นถูกหรือเปล่า แต่ว่าอาจารย์ของผมเคยเล่าให้ฟัง เพราะเขาไปเรียนวิชาจากถ้ำแห่งหนึ่ง คือว่าป่าอาถรรพ์หรือว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ของฝั่งพม่า เอานี้ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ FC ทุกคนก่อน สวัสดีครับ